ที่ถุงอัณฑะเนี่ยค่ะคุณหมอมันจะมีลักษณะเป็นก้อนแข็งอยู่ในถุงอัณฑะแบบนี้อันตรายไหมต้องปรึกษาหมอด้านใดค่ะ
ถุงอัณฑะมีก้อนแข็งไม่ปกตินะคะ แต่ที่เจอบ่อยก็คือเป็นเส้นเลือดขอดนะคะ
ค่ะ
แต่มันอาจจะเป็นเนื้องอกเป็นอะไรได้ทั้งหมดเลย
อืม
ดังนั้นก็พบหมอค่ะ ก็สามารถหาหมอทั่วไปก็ได้นะคะ หมอศัลยกรรมก็ได้นะคะ
ค่ะ
ก็ไปตรวจดูว่ามันเป็นก้อนอะไร อาการของโรคนะคะ
อืม
มะเร็งนะคะ อาการของโรคมะเร็งเนี่ย เริ่มแรกก็คือมีก้อน คือชัญวลีเจอคนไข้ที่เป็นมะเร็งเต้านม คลำเจอมาหลายเดือนละ
ค่ะ
แต่ไม่เจ็บไม่ปวด ก็คิดว่าไม่ใช่มะเร็ง
อืม
คือจริงๆแล้ว อาการไม่เจ็บไม่ปวดนี่เป็นที่น่าตกใจนะคะ ก็คืออาจจะไม่ใช่มะเร็ง แต่ถ้าเป็นมะเร็งก็ไม่เจ็บไม่ปวดเช่นเดียวกัน ดังนั้นการเจอก้อนนะคะ ไม่ว่าเราคลำเจอที่ไหนถือว่าไม่ปกติค่ะ ควรจะพบแพทย์นะคะ ถ้าเราเป็นเนื้อร้าย
ค่ะ
การเจอแต่เริ่มแรกก็จะทำให้มีโอกาสหายขาดนะคะ
รักคืออะไร